ขับไปที่ไหนเนี่ยเชื่อป่ะว่ามีแต่คนมอง รถแม่งเท่จริงๆ คือมัน smooth มากเลยนะครับ กล้องนี่คือไม่ขยับเลยนะฮะ นี่สิ electrified ของ Lexus มันต้องหน้าตาแบบนี้
This love is ill. I wish that it was different. Don't know what it is that made us so indifferent. We're drifting in the dark. Can we do better? Wish I could rewind back to the start. Can we do better than this?
วันนี้เราได้มีโอกาสพิเศษจริงๆนะครับ ได้อยู่กับรถยนต์ที่เพิ่งเปิดตัวไปมาจาก Lexus นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Lexus RZ สี่ห้าศูนย์ อี นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวไฟฟ้ารุ่นแรกจาก Lexus นะครับที่ถูกสร้างมาจากพื้นฐานเลยนะ ให้เป็นรถไฟฟ้าตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มคอนเทนต์กันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sinassada เป็นกำลังใจให้สินด้วยนะครับ หลายคนอาจจะ spot ว่าแบบ เอ๊ะทำไมแบบยังมีความเป็น Lexus อยู่ หรือว่ามีอะไรละเอียดที่รู้สึกว่ามันดูขัดหูขัดตาจังเลย เพราะว่าเราบอกลา Spindle Grille ไปแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังทิ้งลวดลายความเป็น Spindle Grille อยู่ เป็น Spindle Body แทนนะครับ อันนี้คือเอาตัว body ของรถนะครับ เป็นตัวกระจังหน้าไปเลย ก็คือเชื่อมกันไปเลยอะไรเงี้ย หลายคนอาจจะรู้สึกว่าแบบ แปลกๆ แบบเอ๊ะดูตันๆไป หรือหลายคนอาจจะรู้สึกชอบ อันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่ส่วนตัวรู้สึกเฉยๆกับดีไซน์แบบนี้นะครับ แต่เห็นหน้าตาแบบนี้เนี่ย ค่า ซี ดี เนี่ยแค่ ศูนย์จุดสองหก เท่านั้นเองนะครับ ต่ำกว่าซูเปอร์คาร์อีกนะ ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ Adaptive High Beam นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติ แล้วก็แหวกเป็นช่องๆได้ด้วยนะครับ แต่ว่าไฟเนี่ยจะไม่เหมือนตัวท็อปๆของ Lexus ที่เป็น Triple แอล อี ดี เนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนเป็น Single แอล อี ดี แบบนี้ ทำให้มันรู้สึกแบบดูไม่ใช่ตัวท็อปเลยอะความรู้สึกผมอะคือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเป็นตัว low หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วว่ามันเป็นตัวท็อปนะครับ ด้านหน้าเนี่ยคือจริงๆแล้วเราดูในคอนเซปต์ของ แอล เอฟ แซด ในก่อนที่เขาจะเปิดตัว RZ เนี่ยมันดูโฉบเฉี่ยวมากเลยนะข้างหน้านี่คือแบบโอ้โหอย่างคมอะแต่พอเปิดตัวมาแล้วอะเอ้ยทำไมไม่ให้หน้าแบบนั้นมาอะไรเงี้ยรู้สึกแบบนั้นนะรู้สึกแบบแอบเสียดายนิดนึงอะคือข้างหลังอะอย่างเฉี่ยวเลยแต่ข้างหน้าเป็นแบบ แอบรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เออนั่นแหละแต่ว่าหลายคนก็อาจจะโอเคนะครับแต่ว่ารถเนี่ยขับดีมากๆตัวกระจังหน้าเนี่ยมีเรดาร์ฝังมาในตัวด้วยนะครับทำงานเป็น Adaptive เอ่อ Cruise Control ด้วยนะครับสามารถที่จะกะระยะจากคันหน้าตรงนี้เนี่ยทำงานละเอียดมากๆเลยรวมถึงฟังก์ชันไฟหน้าต่างๆเนี่ยก็มี Cornering Light ด้วยนะครับมีแบบขับตอนกลางคืนแล้วรู้สึกแบบรถคันนี้เนี่ยให้ความมั่นใจสูงมากๆนะครับส่วนซ็อกเก็ตการชาร์จเนี่ยก็จะอยู่ด้านแก้มซ้ายของตัวรถนะครับก็เหมือนรถยนต์รถยุโรป เลยที่แบบว่าฝาชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ fender ด้านซ้ายแบบนี้นะครับ เปิดมาเนี่ยเราจะเจอพอร์ตชาร์จที่เป็น เอ ซี นะครับ สามารถรับกำลังไฟสูงสุดได้ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์เลยนะครับ ซึ่ง WALLBOX ของ Commander ทู เนี่ยนะครับสามารถที่จะส่งกำลังไฟได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์เลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆสำหรับไฟ สาม เฟสนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยตัวเล็กมากๆนะครับ ใครที่สนใจ WALLBOX นะครับ เดี๋ยวสินจะแปะ description นะครับของ InnoPower ให้นะครับ สนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้ คือตัวเล็กนิดเดียวเอง แต่ว่าส่งกำลังไฟได้สูงมากๆเลยนะครับ ส่วนตัว ดี ซี เนี่ยสามารถรับไฟสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ โอ้โห แบบจุกมากๆเลยนะครับ ใช้เวลาการชาร์จเนี่ย ดี ซี เนี่ยแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นเองนะ ส่วนตัว เอ ซี เนี่ย สิบเอ็ด กิโลวัตต์เนี่ยใช้เวลาชาร์จอยู่ประมาณ หก ชั่วโมงครึ่งนะครับ เกือบเกือบเจ็ดชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะครับ ลองไปใช้กันดูครับ โครงสร้างของรถนะครับ ใช้เหล็กเนี่ยที่มีความแข็งแรงสูงถึง หนึ่งจุดห้า กิกะพาสคาลนะครับ ก็เลยเรียกว่าคือปลอดภัยด้วยนะครับ แล้วก็ความ rigid ของตัวรถเนี่ยทำออกมาได้แบบโอ้โห แข็งแรงจริงๆนะครับ รวมถึงตัวหลังคาเนี่ยก็เพิ่มความแข็งแรงของหลังคาอีก หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เมกะพาสคาลก็คือแข็งแรงมากๆนะครับ แล้วก็ rigid มากๆเลยนะครับ ลักษณะที่เปิดประตูเนี่ยจะเป็น e-latch นะครับ ตามสไตล์รถยนต์ Lexus ใหม่ๆ คือไม่ได้เป็นที่กลอนประตูธรรมดาแล้ว คือกดปุ๊บนะครับ ก็จะดึงป๊อกออกมาแบบนี้เลยนะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกับว่าคอนเซปต์เนี่ยเหมือนเป็นมีคนมาเปิดประตูให้ตามสไตล์โอโมเตนาชิคอนเซปต์ของ Lexus เขานะครับ แล้วดีไซน์ของตัวรถเนี่ยก็เรียกได้ว่าเหมือนรถยนต์คูเป้ไปเลยในตัวนะ คือมันไม่ได้คล้ายๆกับเหมือนแบบเป็นรถยนต์ เอส ยู วี เลย ความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนรถยนต์คูเป้ที่มันเป็นเหมือน crossover ในตัวด้วย ground clearance เนี่ยมันจะสูงกว่ารถเก๋งแค่นิดเดียวเองนะ รถยนต์สมัยใหม่ๆของ Lexus เนี่ยทำออกมาเนี่ยไม่เหมือนรถยนต์ เอส ยู วี เลยนะครับ เหมือนรถยนต์วากอนแล้วนะครับ หลังๆมาเนี่ยเหมือนเป็นแบบวากอนทรงคูเป้อะไรแบบนี้เนี่ยรถเนี่ยคือมันเท่จริงๆนะครับ ด้านท้ายเนี่ยหลายคนน่าจะ concern ในเรื่องของตัวเบาะนะครับ ที่นั่งแล้วเนี่ยจะรู้สึกเมื่อย เพราะว่าพอเป็นรถไฟฟ้าแล้วอะครับตัวเบาะเขาจะไม่เหมือนรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปทั่วไปเนาะเขาจะมีความชันของตัวฐานเบาะเวลานั่งแล้วจะรู้สึกว่าเข่ามันชันๆตั้งๆ ก็คันนี้เนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ เวลาเราเข้ามาในแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่า position การนั่งอะครับมันจะแปลกๆนิดนึงนะคือเวลาเราวางเข่าแล้วอะมันจะมีความเป็นแบบเข่ามันจะตั้งๆชันๆแบบเนี้ยนิดนึงนะครับ ก็ลักษณะเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับเหมือนเป็นรถยนต์ไฟฟ้าสมัยใหม่ๆแต่ว่าคันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นน้อยแล้วนะ เราไปเคยเจอรถยนต์ที่มันแบบฐานเบาะสั้นกว่านี้แล้วนั่งเนี่ยไม่สบายกว่านี้เคยเจอมาแล้วแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเลย แต่ว่าในฐานะที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเบาะหลังคันนี้ถือว่าทำออกมาได้แบบดีมากๆนะครับ ตัวล้อที่ให้มาเนี่ยเป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ยางที่ให้มาเนี่ยเป็น Dunlop Sport Max นะครับ ก็ traction เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะแบบโอเคเลย ตัวยางของ Dunlop ตัวนี้เรียกว่าเป็นตัว top top สุดนะเป็นตัวสปอร์ตของของ Dunlop นะครับ ก็ใช้งานจริงๆเนี่ยก็เกาะถนนดีเหมือนกันนะ แล้วก็บวกกับระบบ Direct โฟร์ ของ ของตัว RZ แล้วเนี่ย traction ต่างๆเนี่ยทำออกมาได้แบบโอ้โหเนียนกริบนะครับล้อขอบ ยี่สิบ ใส่มาเนี่ยเรียกได้ว่าขับแล้วไม่เหมือนขอบ ยี่สิบ เลยเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมันแรงจริงๆด้านท้ายของ RZ สี่ห้าศูนย์ อี เนี่ยมันต้องแบบนี้สิ อันนี้คือตามคอนเซปต์ของ แอล เอฟ ซี เลยคือ แอล เอฟ แซด อะที่เราเคยดูคอนเซปต์ก่อนที่จะเปิดตัว RZ เนี่ยคือหน้าตาเนี่ยมันเหมือนคอนเซปต์เป๊ะเลยนะครับเหมือนอารมณ์เหมือนด้านหน้าเขาไม่ได้คุยกับด้านหลังหรือเปล่า ความรู้สึกแบบนี้นะด้านหลังนี่สวยจริงๆนะครับเรียกได้ว่าเป็น electrified ที่แบบนี่สิ electrified ของ Lexus มันต้องหน้าตาแบบนี้นะครับฝาท้ายเนี่ยก็ใช้งานดีมากๆนะครับ trunk space เนี่ยมีมาให้ใช้นะครับมากถึง ห้าร้อยห้าสิบ ลิตรนะก็ถือว่าเป็นมาตรฐานตัว mid size เอ่อ เอส ยู วี อะไรแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้จริงๆนะครับรวมถึงด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็มีพอร์ตชาร์จฉุกเฉินมาให้นะครับแล้วก็มีช่องเก็บของต่างๆอะไรเงี้ยก็ใช้งานดีมากๆเลยนะครับเอาไปใช้งานแบบขนของใช้งานแบบอเนกประสงค์ครอบคลุมทุกรูปแบบการใช้งานจริงๆอันนี้ยอมรับเลยนะครับถ้าเกิดเราพับเบาะไปแล้วเนี่ย capacity เนี่ยจะขึ้นไปแตะๆเกือบ หนึ่งพันหกร้อย ลิตรเลยก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับด้วยความที่รถคันนี้เนี่ยเขารีดอากาศดีมากๆด้านท้ายเขาก็จะใส่รายละเอียดที่แบบเหมือนลดอากาศวนแล้วก็เพิ่ม downforce ในตัวด้วยตรงนี้เขาเรียกว่า cat ear อันนี้ภาษาดีไซเนอร์แล้วก็ทางวิศวกรเนี่ยเขาเรียกว่า cat ear ผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมสปอยเลอร์เนี่ยมันไม่มีตัว wing มาให้ใช่ป่ะมันมีแค่เป็นแค่ตรงนี้เองแต่เขาบอกว่าแค่ wing ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะเพิ่ม downforce ให้กับตัวรถนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าจัดระเบียบอากาศด้านหลังตรงนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆก็คือไม่มีอากาศวนด้านหลังเลยนะครับเวลาขับไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ารถเนี่ยมันเก็บเสียงดีมากๆแล้วก็แหวกอากาศได้ดีจริงๆนะครับภายในของ RZ สี่ห้าศูนย์ อี Premium เนี่ยอยากจะบอกว่าน่าใช้มากเลยนะเราจะเจอคอนเซปต์การออกแบบภายในเนี่ยแบบทัศนะ cockpit นะครับก็คือเอาตัวเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางของตัวรถนะครับทุกอย่างเนี่ยจะถูกหัน control ทุกอย่างเข้ามาหาคนขับหมดเลยนะครับหน้าจอที่ให้มาเนี่ยเป็นหน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้วที่แบบใหญ่มากรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto แบบ Wireless ด้วยนะครับแล้วก็เป็นเอ่อ Infotainment System ของ Lexus สมัยใหม่ๆแล้วนะครับแล้วใช้งานจริงๆเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าตาแตกกันเลยนะครับเวลาใช้งานแล้วรู้สึกแบบฟินเหมือนกันนะรู้สึกดีมากๆนะครับ touching ตัวเบาะที่ให้มาเนี่ยเห็นหน้าตาแบบนี้เนี่ยไม่เคยเจอในรถยนต์ Lexus รุ่นไหนเลยนะครับเป็นลักษณะเหมือนหนังกลับแล้วทาง Lexus เนี่ยเขาบอกว่า ไม่ได้ใช้ตัวสัตว์ในการทำหนังกลับตัวนี้ด้วยนะครับอันนี้เป็น vegan leather นะครับก็คือใช้ใยพืชนะครับในการที่จะทำตัวเบาะเนี่ยให้มีลักษณะเนื้อสัมผัสคล้ายกับหนังกลับด้วยนะครับเวลา touching ไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเบาะเนี่ยมันนุ่มมากๆเลยนะครับแล้วนั่งสบายมากๆรวมถึงตัวเบาะเนี่ยมีเป็น cooling กับ heating seat ในตัวด้วยนะอันนี้ก็ทำงานร่วมกับระบบ Climate Concierge นะครับสามารถที่จะกดอุณหภูมิที่ตัวรถตรงนี้เนี่ยแล้วตัว heating heating กับ cooling seat เนี่ยก็จะทำงานร่วมกันด้วยครับที่เจ๋งไปกว่านั้นเนี่ยคือด้านใต้ด้านใต้ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราสัมผัสเนี่ยจะรู้สึกเหมือนมี มีผ้านะครับ ไม่มีเกจนะ แต่ว่าจะมีผ้าตรงนี้ ตัวนี้เนี่ยจะให้ความอบอุ่นสำหรับผู้โดยสารด้านหน้านะครับ ก็คือจะปล่อยเป็นลักษณะเป็นไออุ่นๆเนี่ยออกมานะครับ แล้วแต่ว่าเขาจะรู้ว่ามันมันจำเป็นที่จะต้องปล่อยแค่ไหนอะไรแบบนี้ด้วยนะทำให้การโดยสารด้านหน้าเนี่ยเป็นไปได้อย่างแบบสบายแบบสูงสุดจริงๆนะครับ แล้วรู้สึก relax จริงๆนะครับ ข้างในเนี่ยเก็บเสียงต้องยอมรับเลยนะว่ารุ่นนี้เก็บเสียงดีมากๆ เพราะว่าใส่ acoustic glass มา สาม บานหน้าตรงนี้นะครับ นั่งแล้วเนี่ยจะรู้สึกแบบโหมันเงียบจริงๆ บวกกับตัวรถเนี่ยมันไม่มีตัวเครื่องยนต์ด้วยเนี่ยทำให้รถคันนี้เนี่ยมันเงียบเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ตัว ground clearance ที่เราได้บอกไปตอนต้นเนี่ยมันไม่สูงมากใช่ไหมครับคราวนี้มันก็ดีในเรื่องของเวลาเราขับแล้วเนี่ยมันจะไม่มีอากาศวน turbulence ต่างๆเนี่ยมันจะไม่มีเยอะเท่าไหร่เวลาขับแล้วมันก็จะเก็บเสียงดีในตัวไปด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆ spot on จริงๆเนี่ยคือ e-latch ที่เราได้พูดไปว่าเปิดประตูด้านนอกเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องดึงกลอนประตูใช่ไหมครับด้านในเนี่ยก็เหมือนกันคือเราแค่กดลงออกไปแล้วเนี่ยประตูมันก็จะดันออกไปให้แบบนี้ ซึ่งตัวกลอนประตู e-latch ตัวนี้เนี่ย มันเหนือกว่าตัว เอ็น เอ็กซ์ นะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยพอกดแล้วเนี่ยมันจะทำงานร่วมกับ Blind Spot นะครับ สมมติว่ามีรถมาเนี่ย e-latch จะกดไม่ติดนะครับ เพราะว่าเขาจะขึ้นว่ามีรถมาแล้วก็จะขึ้นติ๊ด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 มีสัญญาณเตือนนะครับว่าเอ้ยอย่าเพิ่งเปิดออกไปนะ มีรถมอเตอร์ไซค์มีรถจักรยานมาอะไรแบบนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นระบบที่ดีมากๆเลยนะครับ น่าจะใส่มาแบบใน เอ็น เอ็กซ์ ด้วยเนอะเสียดายจังเลยนะครับ เรียกว่า Safe Exit Assist นะครับ อันนี้เนี่ยทำงานดีจริงๆนะครับ แล้วก็ตัวลำโพงได้ให้มานะครับ โอ้โห Entertainment เนี่ยคันนี้นี่ให้มาเรียกได้ว่าจัดเต็มนะครับ ให้เป็น Lexus Premium Sound System มา สิบ ตัวนะครับ แล้วก็เสียงเนี่ยถามว่าโอเคไหม คือรู้สึกว่ามันแอบ drop ๆไปจากค่ายยุโรปสักนิดนึง คือค่ายยุโรปเนี่ยเขาไปกันแบบ ทรี ดี Sound System แล้วบางคันนี่คือมีลำโพงใต้เบาะเลยนะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนเสียงอ่ะมันมากองอยู่ข้างหน้า คราวนี้เวลาเราขับตัวเอ่อปรับตัว equalizer อะไรแบบนี้เราจึงจะปรับตัวตัวตัว center ของตัว sound ครับให้มันกระเถิบกระเถิบไปข้างหลังหน่อยคราวนี้เสียงมันก็จะมีความลักษณะแบบเหมือน surround มากขึ้นนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นตัวพรีเมียมเนี่ยอันนี้จะแตกต่างจากตัว Luxury นะครับเขาจะให้ dimmable panoramic sunroof มานะครับอันนี้เนี่ยสามารถที่จะกดเปิดปิดได้นะพอกดปิดปุ๊บมันก็จะทึบแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เปิดก็จะเป็นแบบโปร่งๆแบบนี้นะครับอันนี้เนี่ย Lexus ไม่แนะนำไม่ติดฟิล์มนะครับอันนี้เขาจะเคลือบสารกัน ยู วี มาในตัวแล้วนะครับแล้วก็เวลาเราปิดทึบไปแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่ามันกันร้อนได้จริงๆนะครับสิไปโพสต์ใน TikTok หลายคนมาคอมเมนต์ว่าไม่เชื่อไม่จริง จริงๆคือมันกันความร้อนได้จริงๆเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยไม่ติดฟิล์มเลยแล้วเราลอง test มาสามวันแล้วลองขับไปไหนมาไหนดูอะไรเงี้ย แล้วเราก็ลองเอามืออังๆอะไรอย่างงี้ดูจริงๆแล้วคือมันกันความร้อนได้จริงๆนะครับคือเพื่อนๆซื้อไปเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับเขาไม่ใช้ม่านกันแล้วนะเขาใช้เป็นแบบ dimmable แบบนี้นะครับใช้งานแบบดีดีมากๆกล้าบอกจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าว่า feeling การขับขี่ของ RZ สี่ห้าศูนย์ อี คันนี้จะเป็นยังไงครับ
Made us so indifferent. We're drifting in the dark.
Can we do better? Wish I could rewind back to the start.
ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่า RZ เนี่ยเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่นั่งสบายมากๆเลยนะครับ พอเรามาขับรถยนต์ไฟฟ้าของ Lexus แล้วอะสิรู้สึกว่าค่ายอื่นเนี่ยเขาอาจจะให้ความสำคัญในเรื่องของซอฟต์แวร์ในเรื่องของเขาเรียกว่า gadget ต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่า Lexus ก็ยังไม่ทิ้งเอกลักษณ์นะครับ ความประณีต ความนั่งสบาย ความแบบ refined ของตัวรถของการโดยสารอันเนี้ยคือเป็นเอกลักษณ์ของ Lexus อยู่แล้วนะครับ ใน RZ เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเนี่ยถูกคำนวณตามสรีรศาสตร์ของผู้โดยสาร แล้วก็คนขับอย่างละเอียดนะครับ ตั้งแต่ปลายนิ้วเท้านะครับ ยันศีรษะของเราเลยนะครับ เรียกได้ว่าทุกอย่างเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่วางแล้วเนี่ยคนขับคนนั่งรู้สึกสบายทุกๆ จุด ไม่ว่าจะอิริยาบถไหนในการโดยสารก็ตามนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้แบบโอ้โห ไม่มีแบรนด์ไหนเนี่ยทำได้แน่นอนนะครับ เนื้อสัมผัสต่างๆเนี่ยข้างในเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวัสดุรีไซเคิลนะ แต่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าเฮ้ยนี่มันรีไซเคิลจริงๆเหรอวะมันสัมผัสเนี่ยมันดีจริงๆเลยนะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยเวลาเราขับแล้วเนี่ยมันจะมีเสียงนิดนึงเห็นไหม คือมันจะมีความแบบความด้านๆความนุ่มๆอ่ะคืออธิบายไม่ถูกเหมือนกันต้องไปลองสัมผัสดูจริงๆ คือมันเป็นเนื้อสัมผัสที่แบบอยากจับตลอดเวลาจับแล้วรู้สึกว่าเออเนี่ยมัน feel แบบ hand feel มันดีมากๆเลยนะครับตัวพวงมาลัยแล้วก็ดีไซน์ด้านในเนี่ยจะคล้ายๆกันใน RX เหมือนกันนะครับก็คือทุกอย่างเนี่ยหันเข้ามาหาเราหมดเลยนะครับหน้าจอตัว ที เอฟ ที เนี่ยจะเหมือนในตัว F Sport ของในคล้ายๆใน F Sport รุ่นใหม่ๆของ Lexus นะครับก็มินิมอลนะครับก็เป็นแค่แบบจอกลมๆธรรมดาเท่านั้นเองนะครับล้อล้อกับตัว digital cluster ใน แอล เอฟ เอ นะครับก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ F Series ของ Lexus อยู่แล้วนะครับมอเตอร์หน้าเนี่ยของตัว RZ เนี่ยนะครับมีแรงบิดสูงถึง สองร้อยหกสิบหก นิวตันเมตรนะครับ มอเตอร์หลังนะครับมีกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด นิวตันเมตรนะครับ Total Output เนี่ยแรงม้าออกมาอยู่ที่ สามร้อยสิบ แรงม้านะครับ อันนี้แล้วแต่หน่วยนะครับ อย่าง พี เอส เขาก็จะบอกว่า สามร้อยแปด แรงม้า อย่าง เอช พี ก็ สามร้อยสิบสอง แรงม้า ก็เฉลี่ยไปเลยแล้วกัน สามร้อยสิบ แรงม้านะครับ แรงมากๆนะครับ ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยทำได้อยู่แค่ ห้า วิเท่านั้นเองนะ ห้าจุดสาม วินี่ถือว่า โอ้โห แรงมากเลยนะครับ Lexus เนี่ยอัตราเร่งของตัว RZ เนี่ยฟังดู ห้า วิเนี่ยอาจจะดูรู้สึกว่าเออทำไมมันดูน้อยจัง ค่ายอื่นเขาน่าจะดูแรงกว่านี้อะไรแบบนี้ใช่ปะแต่อยากจะบอกว่า ตอนแรกอ่ะเราก็รู้สึกว่าเออรถไฟฟ้ามันก็คือรถไฟฟ้าแหละ แต่พอมาขับแล้วเนี่ย อัตราเร่งเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่ Lexus เขาถนัดจริงๆ คือออกตัวนุ่มนะครับ แล้วก็ไม่กระชากเหมือนรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นไหนที่คุณเคยขับมาเลย อันนี้กล้าการันตีแน่นอนนะครับ ระบบ Direct โฟร์ เนี่ยสามารถกระจายแรงบิดนะครับ ได้แบบหน้าร้อยหลัง แปดสิบ หน้า ยี่สิบ คือมันแบบ vary มากเลยอะสามารถที่จะปรับระบบขับเคลื่อนเนี่ยตามลักษณะการขับขี่นะครับ แล้วก็พื้นผิวของถนนเนี่ยทำให้เราขับแล้วเนี่ยรู้สึกแบบมั่นใจมากๆเลยนะครับ แล้วซาวสังเคราะห์ของตัวรถเนี่ยทำออกมาได้ดูแพงมากๆเลยครับ แล้วจะรู้สึกแบบโอ้โหมันวูบอย่างเงี้ยเสียงมันเท่มากเลยนะครับ แล้วเวลาเราขับแล้วเนี่ยสมมติว่าสิ่งกระแทกคันเร่งออกไปเนี่ย เนี่ย คือมัน smooth มากเลยนะครับ กล้องนี่คือไม่ขยับเลยนะฮะ <laughs> คือแบบมัน smooth จริงๆ คือมันไม่เหมือนรถไฟฟ้าเลย มันจะออกตัวแบบนุ่มๆนะครับ คือมันเป็น feel นั้นจริงๆนะครับ ระบบ Infotainment ต่างๆในรถเนี่ยก็ใช้งานดีดีขึ้นเขาเรียกว่าดีขึ้นกว่า Infotainment ของ Lexus ที่เคยทำมานะครับ ลดจำนวนปุ่มนะครับจาก เจ็ดสิบ กว่าปุ่ม เหลือแค่ สี่สิบ กว่าปุ่มเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่ในจอ Infotainment ตรงนี้หมดแล้วนะครับ ก็ลดปริมาณการใช้ปุ่มใช่ไหมทำให้ Interior Design ด้านในของตัวรถเนี่ยมัน clean มากขึ้นนะครับ แล้วมันก็ไม่รกรุงรังเหมือนรถยนต์รุ่นก่อนๆไปแบบก่อนหน้านี้ก็จะเป็นปุ่มโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยใช่ปะทุกอย่างเนี่ยรวมเข้าไป แล้วก็ปัญหาจุกจิกในเรื่องของเอ่อใช้งานไปไกลๆนานๆแล้วเนี่ยเราจะปุ่มละลายบ้างพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหาพวกอย่างเงี้ยคราวนี้พอมันเป็นลดจำนวนปุ่มปุ๊บก็ตัดปัญหานั้นไป แล้วก็ touching ต่างๆภายในรถเนี่ยมันดูดูโอเคขึ้น คือ Lexus เนี่ยต้องบอกว่าปัญหาของ Lexus เนี่ยเวลาเราใช้ไปนานๆแล้วว่ามันจะมีความกรอบแกรบเพราะว่าพลาสติกเขาเยอะนะครับ อย่างสินขับ ไอ เอส มาเนี่ยจะรู้สึกว่าพอหลังประมาณ เจ็ดแปด ปีไปแล้วเจออากาศร้อนๆบ้านเราเข้าไปเนี่ยมันจะมีความแบบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บในรถอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเป็นตัว RZ เนี่ย มันเหมือนมันลดพลาสติกเหมือนกันนะทำให้เวลาเรา touch รถอะไรพวกเนี้ยใช้งานไปนานๆแล้วเนี่ยปัญหาพวกนี้มันจะไม่ค่อยมีนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้แบบดีมากๆเลยนะครับ ตัวโหมดการขับขี่ของตัวรถเนี่ยมีมาให้ใช้ทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ มี Eco นะครับ Normal Sport แล้วก็ Range Mode นะครับ อันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะกดใช้ได้ในปุ่มลัดของตัวหน้าจอ Infotainment ตรงนี้นะครับ ไม่มีปุ่มลัดด้านนอกนะ ต้องกด Access เข้าไปในตัวจอตรงนี้นะครับ แต่ถามว่าใช้ง่ายไหม อันตรายไหม จริงๆ มันไม่อันตรายหรอกครับ เพราะว่าพอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะมีตัว panel ข้างล่างตัวนี้เป็นปุ่มลัดมาให้ กดเข้าไปถึงปุ๊บก็ access เข้าไปในโหมดได้เลยนะครับ ใช้งานดีเหมือนกันนะครับ พอเป็นหน้าจอที่มันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย Apple CarPlay Android Auto เนี่ยเรียกได้ว่าใช้งานกันแบบฟินมากๆเลย แล้วก็ตาแตกกันไปเลยนะครับ Head Up Display คันนี้เนี่ยมีมาให้ ก็บอกฟังก์ชันการใช้งานไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วก็ ระบบ แอล เอส เอส Plus อะไรเงี้ยก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นระบบความปลอดภัยเต็มระบบจาก Lexus นะไม่ว่าจะเป็น Pre-Collision นะครับ Blind Spot ตัว Cross Rear Cross Traffic Alert เอออะไรแบบนี้เนี่ยก็คือใส่มาให้แบบเต็มระบบเลยไปใช้เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของแบบว่า Lexus ตัด option ไหมอะไรเงี้ยเขาใส่มาแบบ full option จริงๆนะครับ ด้านหน้าเนี่ยที่เราได้บอกไปว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยแบบ มันดูไม่เหมือนตัว concept car อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่อยากจะบอกว่าคือส่วนตัวแอบไม่ชอบนิดนึงก็ยอมรับจริงๆว่าแอบรู้สึกติดๆนิดนึงแต่ด้านหลังอะชอบมากนะครับแต่ขับไปที่ไหนเนี่ยเชื่อป่ะว่ามีแต่คนมองรถแม่งเท่จริงๆนะครับคือทรงมันเนี่ยสปอร์ตนะครับแล้วก็แบบมีความเป็นคูเป้ในตัวเนี่ยคือดีไซน์เนี่ยโอ้โหยอมรับจริงๆทรงนี่คือสวยจริงๆแล้วก็ขับไปที่ไหนเนี่ยโอ้โหรับรองเป็นที่ต้องตาต้องใจของคนที่พบเห็นแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูศูนย์ถึงร้อยกันนะครับว่าศูนย์ถึงร้อยของ RZ สี่ห้าศูนย์ อี คันนี้จะสนุกขนาดไหนครับสาม สอง ไปครับ โอ้โหลอยแล้วโหแบบแรงมาก คือกดทีนึงเรียกว่าอัตราเร่งกระชากวิญญาณโหแบบเข้าไปเลยนะครับ แต่ว่า position ของตัวเบาะเนี่ยต้องบอกว่าแบบมันนั่งดีจริงๆนะแบบดีกว่า RX อีกอะรู้สึกว่า position ของเขาอะทำออกมาได้แบบพอดีพอดีเลยนะครับ ลักษณะของตัวรถเนี่ยคืออยากจะบอกว่า มันอยู่ในขนาดที่อยู่กึ่งกลางพอดีระหว่าง RX กับ เอ็น เอ็กซ์ นะครับคราวนี้เนี่ยเวลาเราขับในเมืองหรือว่าเราขับทางไกลแบบนี้เนี่ยมันจะรู้สึกไม่เทอะทะจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปเนี่ย sizing ของรถเนี่ยคือจะบอกว่าทำออกมาได้แบบดีมากๆเลยนะครับตัวล้อเนี่ยที่บอกว่าให้มาขอบยี่สิบเนี่ยเมื่อกี้เราทำอัตราเร่งกันไปเนี่ย คือมันเป็น feel ที่แบบไม่รู้สึกล้อหนักเลยอะคือกระแทกออกไปทีนึงนี่คือแบบโอ้โหกระชากแบบหลังติดเบาะเลยนะครับ Direct โฟร์ เนี่ยทำออกมาได้เนียนจริงๆทำออกมาได้แบบว่าดีมากๆลักษณะของตัวขับระบบขับเคลื่อนเนี่ยมันจะเรียนรู้จากตัวถนนไม่พอนะครับตัว steering ก็เหมือนกันเขาจะรู้ว่าตอนนี้เนี่ยคุณ steer พวงมาลัยแบบไหนแบบไหนแล้วเขาจะคำนวณว่ามอเตอร์หลังควรทำงานเท่าไหร่ ล้อไหนควรหมุนยังไงเท่าไหร่องศาการการหมุนของตัวล้ออะไรแบบนี้เขาจะคำนวณจากตัวพวงมาลัยตรงนี้เหมือนกันนะครับพูดถึงพวงมาลัยเนี่ยไฮไลท์ของเทคโนโลยีของ RZ เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะได้ steering by wire นะครับที่มันเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนเป็น yoke steering นะครับที่มันมาแค่ครึ่งวงกลมนะครับแล้วก็ lock to lock ก็คือหมุนแค่นี้กึกสุดละหมุนกึกสุดละอะไรเงี้ยแต่ว่าบ้านเรายังไม่เอามานะครับยังเป็น ระบบพวงมาลัยแบบปกติอยู่นะครับแต่ว่าก็ขับดีเหมือนกันนะลักษณะของน้ำหนักตัวพวงมาลัยแล้วก็ระยะการหมุนของพวงมาลัยเนี่ยจะเหมือนใน Lexus RX เลยก็คือ หมุนแค่รอบนิดๆสุดแล้วด้านซ้ายก็หมุนนิดๆสุดแล้วคือมันทำให้การขับของรถเนี่ยมันไม่รู้สึกใหญ่แล้วก็กระชับมากๆนะครับขับในเมืองเนี่ยรับรองว่าคุณจะต้องหลงรักขับแล้วรู้สึกเนียนจริงๆแล้วก็ขับดีจริงๆนะครับตัว แอล เอส เอส Plus เนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดปิดระบบผ่านตัวเมนูลัดตรงเนี้ยได้เหมือนกันนะครับทำงานก็ดีนะคือมาตรฐานของรถยนต์สมัยใหม่ๆเลยนะครับตัวกราฟิกเนี่ยพัฒนาจาก เอ็น เอ็กซ์ พัฒนาจาก RX นะครับคือหน้าตาเนี่ยคือเนียนมากเลยนะสวยมากๆสังเกตดีๆที่เกิดในหน้าจอเนี่ยสิ่งกำลังเปิดตัว All Wheel Drive อยู่นะครับสมมติว่าเราขับไปแล้วเนี่ยกด เท่าไหร่เขาก็จะขึ้นมาบอกว่าเนี่ย ตอนนี้ล้อหน้าล้อหลังทำงานร่วมกันเท่านี้เท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะกราฟิกเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับคือสวยงามมากๆแล้วดูแบบมีความแพงนะครับไม่เหมือนใน เอ็น เอ็กซ์ นะ เอ็น เอ็กซ์ จะแบบเป็นดูเป็นไดอะแกรมเหมือนเด็กอนุบาลวาด <laughs> โอ้โหฟังดูโหดร้ายนะแต่อันเนี้ยมันดูแบบเออมันต้องอย่างงี้สิวะมันต้องแบบดูมันเป็น professional หน่อยอะไรหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สิ่งที่มันขาด ความเป็นเขาเรียกว่า sense ของรถยนต์สมัยใหม่ๆอ่ะคือ Lexus ไม่เอาระบบ telematics มาเป็นระบบแบบใช้งานผ่านแอปพลิเคชันอะไรแบบนี้เนี่ยจริงๆรถสมัยใหม่ๆอ่ะมันควรที่จะมีได้แล้วนะครับแบบ ดูสถานะการชาร์จนะครับดูแบบสามารถสั่ง command ฟังก์ชันต่างๆผ่านแอปพลิเคชันมือถืออะไรแบบนี้เนี่ย จริงๆอ่ะควรจะมีได้แล้วแต่ว่าทาง Lexus เนี่ยเขายังไม่เอามาอันนี้แอบน่าเสียดายนิดนึงเหมือนกันนะระบบปรับอากาศมีระบบ Nano อี เอ็กซ์ มาให้นะครับก็ใช้งานดีนะครับอากาศต่างๆภายในรถเนี่ยทำออกมาได้แบบ ละมุนหอมมากแล้วก็รู้สึกแบบมีความ clean มากๆเลยนะครับใครเอาไปใช้เนี่ยรับรองว่าติดใจแน่นอนนะครับแบตเตอรี่ของรถเนี่ยให้มา capacity เนี่ยสูงถึงเจ็ดสิบเอ็ดกิโลวัตต์อาวนะครับสามารถทำ range การขับขี่เนี่ย จริงๆแล้วกันนะสินสามารถที่จะทำ range เนี่ยประมาณเกือบๆสามร้อยโลนะครับก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นตัวมอเตอร์หน้าหลังด้วยนะครับมันก็เลยเขาเรียกได้ว่ามันก็เลยจะกินแบตสักนิดนึงนะครับตัว เอ็น อี ดี ซี เนี่ยในในตัวโบรชัวร์เนี่ยเขาเคลมว่าวิ่งได้อยู่สี่ร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับแต่ว่าขับจริงๆแล้วอะมันได้แค่ประมาณแค่สามร้อยเท่านั้นเองอะก็ลองไปชั่งน้ำหนักกันดูนะครับว่ามันอยู่ได้จริงไหมเพื่อนๆเอาไปใช้งานกันแล้วเนี่ยมัน range เนี่ยมันต่ำไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวเนี่ยขับหนึ่งวันนะครับสิเป็นคนขับรถเยอะมากขับแค่ในกรุงเทพอย่างเดียวเนี่ย capacity จะลงมาประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับก็ถือว่า มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยตอบโจทย์กับชีวิตเราเท่าไหร่แต่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเออฉันไม่มายเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็ลองไปชั่งน้ำหนักกันดูนะครับส่วนตัวช่วงล่างเนี่ยที่ให้มาเนี่ยด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson strut นะครับด้านหลังเนี่ยเป็นแบบปีกนกอิสระพร้อม trailing arm นะครับก็ทำออกมาได้นุ่มนวลแล้วก็เกาะถนนมากๆครับแล้วใครจะซื้อรถยนต์ Lexus RZ สำหรับคนที่แบบอยากเท่ก่อนนะครับอยากแบบ ขับรถยนต์ไฟฟ้าจาก Lexus นะแล้วก็หลงรักความเป็น Lexus หลงรักแบรนด์ Lexus เนี่ยรับรองว่าคุณซื้อรถคันนี้ไปเนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังในเรื่องของ driving dynamic นะครับฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็ความพิเศษของตัวรถเนี่ยโอ้โหอยากจะบอกว่านั่งแล้วเนี่ยรู้สึกพิเศษจริงๆนะครับแล้วก็ ด้านในเนี่ย อีกฟังก์ชันหนึ่งลืม mention ไปนะครับตัว Shadowy Ambient Light ของตัว Lexus RZ เนี่ยมันไม่ไม่ไม่มี Ambient Light แบบ กระแทกออกมาให้เห็นเลยนะเขาจะมีโปรเจคเตอร์เล็กๆด้านในตรงนี้นะครับฉายแสงมาตอนกลางคืนให้เกิดแสงเงาที่ตัวแผงประตูตรงนี้เนี่ยแล้วสามารถที่จะเลือกธีมของตัว Ambient Light เนี่ยได้ถึง สิบสี่ ธีมนะครับ สิบสี่ ธีมเนี่ยก็ล้อกับแสงของธรรมชาติด้วยนะปรากฏการณ์ตามธรรมชาติต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์ตกนะครับแสงเหนือแสงใต้อะไรแบบนี้โอ้โหแบบลูกเล่นนี่คือเขาแพรวๆจริงๆนะครับเป็นรายละเอียดที่แบบ ดูนอบน้อมถ่อมตนนะครับ แล้วก็มีความเป็นผู้ดีสไตล์ญี่ปุ่นในตัวสูงมากๆ รับรองว่าคุณจะต้องหลงรักรถยนต์ Lexus RZ คันนี้โอ้โห แน่นอนครับ เป็นไงบ้างครับกับ feeling การขับขี่ของ Lexus RZ สี่ห้าศูนย์ อี Premium โอ้โห สวยด้วยนะดุดัน แล้วก็เรียกได้ว่าขับสนุกมาก ๆ เลยนะครับ เป็นรถไฟฟ้าที่เรียกได้ว่าลืมรถไฟฟ้าที่คุณเคยขับมาได้เลยนะครับ คันนี้เนี่ยโอ้โห Direct โฟร์ สุดยอดนะครับสำหรับราคาของ Lexus RZ สี่ห้าศูนย์ อี Luxury นะครับตัวเริ่มต้นนะครับ ราคาอยู่ที่สามล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ส่วนตัวพรีเมียมนะครับราคาอยู่ที่สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ทั้งหมดเนี่ย Lexus บอกว่ามีตัวมีรับประกันตัวรถเนี่ยให้นานถึง สี่ ปีนะครับไม่จำกัดระยะทางนะครับ แล้วก็รับประกันแบตเตอรี่ แปด ปีหรือ สองแสน กิโลนะครับ ก็เอาไปใช้กันเรียกได้ว่าแบบสบายๆใจได้เลยนะครับขับ Lexus เนี่ยไม่ต้องห่วงในเรื่องของแบบ ปัญหาของตัวรถอยู่แล้ว คือเขาเนี่ยมั่นใจในเรื่องของความทนทาน แล้วก็ความพรีเมียมเนี่ย Lexus เนี่ยยืนหนึ่งจริงๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sinassada ด้วยนะครับ จะเป็นคอนเทนต์เรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับ การเดินทางคือความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ